สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่าวันนี้นะคะก็มาปล่อยโชคเก้าชั้นเหมือนเดิมนะคะอ่าวันนี้ก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์กันเลยนะคะ ตั้งแม่ได้เลย เหมาะแก่สายเก็บนะคะ เหมาะแก่สายเก็บสายตั้งแม่พันธุ์เลยนะคะอ่ามาที่ต้นแรกนะคะอันนี้เป็นลูกผสมนะคะ เป็นลูกผสมน้องเปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้น้องจะเข้าเป็นโทนสีชมพูนะคะท่านผู้ชม ฟอร์มแม่นะคะ ฟอร์มแม่ไซส์ใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็นใบล่าสุดนะคะเป็นใบล่าสุด น้องเปิดด่างมาแล้วนะคะท่านผู้ชม น้องเปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้น้องจะเข้าเป็นโทนสีชมพู อ่า อันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ไซส์ใหญ่ๆบิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย กระถางที่หนึ่งค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี กระถางที่สองค่ะ กระถางที่สองเป็นด่างเขียวนะคะ ด่างขาวเขียว อันนี้ก็ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยเหมือนกันนะคะ อ่า ตั้งแม่แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ด่างขาวเขียวนะคะ สวยมาก ฟอร์มสวยมากค่ะท่านผู้ชม ฟอร์มน้องสวยมากค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อ่ะ ต้นที่สามนะคะ ตัวนี้เป็นด่างขาวแฉลบค่ะ ก็เริ่มเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ อันนี้ก็ตั้งแม่ไว้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรี ด่างขาวแฉลบนะคะท่านผู้ชม ด่างขาวแฉลบค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีนะคะ สำหรับอ่าไซส์นี้นะคะอ่าใบล่าสุดนะคะ น้องยิ่งออกใหม่นะคะ ใบเขาก็จะอ่าเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ใบที่ออกใหม่ก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็จะมีตำหนินะคะ คือเขาปริแตกเองตามธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมอ่ะต่อไปค่ะกระถางที่สี่เป็นดำชมพูส้มม่วงนะคะดำชมพูส้มม่วง อันนี้ก็ไม่ต้องลุ้นสีไม่ต้องลุ้นด่างนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะดำชมพูส้มม่วงนะคะ ใบล่าสุดนะคะ เปิดด่างมาแล้วสวยมาก เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีดำชมพูส้มม่วงค่ะ ใครที่อยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะคะ แนะนำเลยค่ะ ใบของน้องค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงนะคะ สีดีค่ะ สีดี สีสวยด่างมาแล้วนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี ดำชมพูส้มม่วงนะคะอ่ะต้นต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นอ่าลูกผสมนะคะ เป็นอ่าสีม่วงเลือดอ่าอันนี้ใบล่าสุดเลยนะคะ ดูใบล่าสุดสวยมาก ใบล่าสุดสวยมากเลย อันนี้ยังยังยังโตไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าสีเข้าแล้วนะคะ สีเริ่มมาแล้วอ่าก้านของน้องนะคะลำต้นของเขาก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ สีที่จะมานะคะเขาจะมาสีแบบนี้เลย คือเป็นโทนสีม่วงนะคะอ่าดูที่ตรงนี้นะคะ นี่สีม่วงเขาเข้าแล้วอ่ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีดำชมพูส้มม่วงอ่ะโฟกัสที่ใบนี้นะคะ นี่นี่เขาจะสวยแบบนี้เลย สวยแบบนี้เลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีอ่ะถ้าสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ วันนี้นุชฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ